Smälter bort här. Det med glass.
สวัสดีครับ มาเบิ่งแมวน้อย แมวย่าพี่น้องเอ้ยบ่ยอมให้อุ้มเลย Yeah. You don't let me touch you. Come on. Huh?
Nej, det är fasiken.
Not easy either. Not easy to hold him.
Not easy.
No.
No, I know. <laughs>
And your mother say you can't hold him. I take picture.
It's not like Elvis. Elvis is easy.
Yeah, not same Elvis. Yeah. Hello, baby.
Våra kaffekoppar till.
Ja,
Ja.
vi är bara två.
Ja.
Men jag kan
Ja. Så fönsterrutan som Tessa sa.
ย่าเฮ็ดเค้กจ้ะ
Ja, det är hårt ställt.
โอ้ beautiful cake strawberry.
Så. Och sen får
อันนี้ สตรอเบอรี่จ้ะ อันนี้เชอร์รี่ค่ะ
Av
พอดีย่าเฮ็ดกับข้าวสู่กินนะคะเนาะ อันนี้สิเป็นชั้นบน ข้างบนนะจ๊ะ บ้านบ่ได้ขึ้นไปจ้ะ ขี้คร้านขึ้นพี่น้องเอ้ย ก็เลยถ่ายให้เบิ่ง เบิ่งแมวพี่น้อง อยู่ไสน้อ มืดจักหน่อยเด้อจ้า มืดจักหน่อย
Alva löser lördagspoängen. Hon är ju snackade med chefen.
Och jag fattar jag säger det.
Nej.
Yes, yes, so.
Hur enkelt. Jag såg socker.
เบิ่งแมวเด้อพี่น้องค่ะ โอ้ บ่อยู่ บ่อยู่จ้าพี่น้อง
Marängen kan.
เด้อ บ่อยู่
Det ligger plats på bordet.
เบิ่งย่าตั้งโต๊ะกินเค้กกันจ้ะ เค้กสตรอเบอรี่ นี่
Ja, efter jag har fotat den bara.
Men det är ju.
เดี๋ยวสิไปถ่ายเบิ่งแมว แต่ว่าบ่รู้ว่าแมวขึ้นข้างบนไปบ่รู้จ้ะ มืดจักหน่อยเด้อพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าพี่น้องจ๋า พอดีหาเอลวิสอยู่ เบิ่ง อีซู อีซูขึ้นข้างบนแล้วพี่น้อง เบิ่ง ขึ้นข้างบนแล้วจ้ะ บ่เห็นเลยบาดนี้ แม่อุ้มบัดนี้ เครียดให้แม่ขึ้นข้างบนเลยจ้ะแมว สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง อยู่นี่บ่น้อ โอ้ บ่อยู่ตอนนี้แหม เพิ่นบ่อยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องจ๋า ไปคลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะ เบิ่งจ้า บ่เห็นเลยจ้า พอดีแมวน้อยไปแล้ว